โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้สิ่งของเรากับผม VictoryCast นั่นเอง เกมที่กำลังรับชมนั่นคือเกม Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งนี่ก็เอา mod ดีๆมาฝากอีกแล้วเช่นเคยนะผมซึ่ง mod ที่เราได้มารีวิวในนี้มี mod ชื่อว่า Mini Boss นั่นเองนะผมซึ่งเป็นในรูปแบบของ monster นะผมที่มีพลังเหนือชั้นนั่นเอง แต่ว่าตัวอาจจะไม่ใหญ่มากนะผมชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นมินินั่นเองนะผมซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหาการรีวิวนะผมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะผมเพื่อแรงใจผมไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะผมซึ่งตรงด้านหน้าผมวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอเทมนะผมของเจ้า mod ตัวนี้นั่นเอง และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแร่นะผมจะมีในส่วนของแร่ที่คล้ายกับ iron นะครับผมแต่ว่าจะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นในรูปแบบของสีแดงนั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของแร่ตรงนี้นะผมเราต้องทำการหามานะผมซึ่งจะ drop จาก monster นั่นเองนะครับผมซึ่งเราต้องไปฆ่า monster ก่อนแล้วมันจะทำการ drop ในส่วนของสีดำแล้วก็สีแดงมาให้นั่นเองนะผมซึ่งสีดำกับสีแดงเอามาทำอะไรนะผมซึ่งเอามาทำเป็นชุดเกราะนั่นเองนะผมซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีการทำชุดเกราะสีดำนะครับผมซึ่งสีแดงก็คล้ายๆกันเลยนะผมซึ่งวิธีการ craft เนี่ยก็จะคล้ายๆกับชุดเกราะปกตินั่นเองนะผมซึ่งไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันไว้ทำอะไรนะคุณผู้ชมผมมาออกมาแล้วแล้วพอผมทำการคลิกขวาแล้วมันรู้สึกมันจะเด้งออกจากเกมเลยก็ว่าได้นะผมซึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ craft ของมันนะผมซึ่งวิธีการ craft ของมันนะผมใช้ในส่วนของบล็อกสีขาวๆนะผมรหัสบล็อกคือ155นะผมทำเป็นในรูปแบบของตัว T นะผม ทำเหมือนไม้กางเขนเลยนะคุณผู้ชมนะเป็นในรูปแบบของตัว T นะผมตัว I ก็ได้ตัว I พิมพ์ใหญ่นะผมถือว่าง่ายดีนะผมก็จะได้เจ้าบล็อกตัวนี้มานั่นเองนะผมในส่วนของวิธีการ craft ชุดนะผมก็จะรูปแบบเดิมเลยนะผมแต่แค่จะใช้ในส่วนของบล็อกนะผมขอโทษผมจะใช้ในส่วนของแร่สีดำนะผมแล้วก็สีแดงนั่นเองนะผมซึ่งประสิทธิภาพของมันนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยจะเท่าเทียมเหมือนเจ้า ชุดเกราะปกติหรือเปล่านะผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่กันนะผมเดี๋ยวเรา เอาสีดำก่อนแล้วกันเนาะผมคิดว่าสีดำนี้มันจะง่ายมากนะผมโอเคเรามาลองใส่ดูนะผม เป็นไง แล้วเราต้องปรับเป็น game mode ด้วย โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราใส่ไปแล้วนะผมรู้สึกว่าประสิทธิภาพมันก็ ไม่เต็มที่นะผมไม่เหมือนในส่วนของ diamond นะผม diamond อาจจะเต็มที่มากกว่านี้นะผมว่านี้จะขาดอยู่2ช่องนั่นเองนะครับผมซึ่งโอเคเดี๋ยวเรากลับมาเป็น game mode 1นะครับผมซึ่งในส่วนของแร่นะผมแล้วก็เจ้าไข่ของ monster นะผมซึ่งตรงนี้เขาจะมีมาให้ทั้งหมดนะครับผมประมาณ9ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งเราสามารถทำการเสกออกมาได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ monster ที่ เพิ่มเข้ามานะครับผมอันนี้รู้สึกว่าเราต้องเคลียร์เอานะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะทำการเสกออกมาเดี๋ยวผมขอทำการสร้างก่อนนะครับผมขอทำการcreate ก่อน รู้สึกว่าเราต้องเข้าตรงไหนนะเอ๊ะ <laughs> ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันว่าผมจะทำการตีบวกนะครับผมโอเคไม่เป็นไรแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราใช้ในส่วนของ ดาบ diamond ไปก่อนละกันนะผมว่ามันง่ายดีนะโอเค โอเคครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองทีละตัวแล้วกันเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นในสองตัวอะไรก็ไม่รู้นะผมโอเค เอาสีแดงมาก่อนนะผม สีแดงตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นซอมบี้นะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันอุ้ย แมงป่องคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะใช่นะแมงป่องนะผมซึ่งมีเลือดอยู่ที่150นั่นเองนะผมโอ้โห นี่หรือแมงป่องโอ้โหฆ่ายากมากคุณผู้ชม โอ้โห ถ้าเกิดจะขนาดนี้คุณผู้ชม ผมว่าไม่ไหวนะฮะ โอ้โหตายแล้วนะผมอ้าว พอฆ่าเสร็จปุ๊บมีอะไรด้วยคุณผู้ชมโอ้โหมีการ drop อะไรให้ด้วยนะฮะผม ซึ่งโอ้ยในนี้เราจะมีของด้วยนะผมซึ่งของที่เราได้มาก็จะเป็นในส่วนของดาบ iron นะผมที่ลงมนแล้วก็ในส่วนแอปเปิลทองแล้วก็ในส่วนของ กล่องเอ้ยขอโทษผมในส่วนของ EXP นั่นเองนะครับผมถือว่าดีมากนะครับผมต่อมาในส่วนของอันสีเขียวอันนี้น่าจะเป็น super slime นะผม super slime นี่น่าจะเป็น slime ตัวใหญ่ๆนะผมคิดว่าเพราะผมเห็นเขารีวิวอยู่ ผมเห็นเขารีวิวอยู่นะผมซึ่งเลือดมันเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห เลือดมันไม่บอกด้วยคุณผู้ชม ไม่เราต้องล้อมมันไว้ล้อมไว้ในกรอบนี้ก่อนนะผมอุ้ยเลือดมันแค่100เดียวแต่ว่าประสิทธิภาพมันโอ้โห ประสิทธิภาพมันเหนือชั้นนะผมอู้เด้งเด้งนะผมดูซิว่า drop อะไรมามั่งนะผมซึ่งจะ drop ในส่วนของ slime block นั่นเองนะผมซึ่ง slime block ก็จะเกี่ยวกับเจ้า mod ตัวนี้นั่นเองนะครับผม โอเคเอาของไปเก็บไว้ต่อมาจะเป็นในส่วนของอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ซอมบี้ไม้นะครับผมเคยเห็นไหมซอมบี้ไม้นี่จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผม ซึ่ง มันเหมือนผีหัวขาดมากเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มีหัวตรงนี้ผมคิดว่ามันเหมือนมันถือหัวของตนเองนะผมเหมือนผีหัวขาดเลยนั่นเองนะครับผมอุ้ย เมื่อกี้ผมคิดว่ามันวับหนีผมได้นะฮะคุณผู้ชม โอ้โหมัน ถ้าจะฆ่ายากขนาดนี้ โอ้โหต้องใช้ดาบลงมนจริงๆคุณผู้ชมไม่ไหวนะผมฆ่ายากจริงๆอุ้ยอ๋อจะได้ในส่วนของต้นไม้มานะผมจะ drop ต้นไม้มาแล้วก็จะมีกล่องข้างบนเหมือนกันนะผมก็จะมีส่วนของต้นไม้แล้วก็ในส่วนของขวานลงมนในรูปแบบของ diamond แล้วก็จะได้กระดูกมานั่นเองนะผมกระดูกเอาไว้เลี้ยงหมานะผมซึ่งแหมถ้าเกิดแถมหมามาด้วยก็จะดีเยี่ยมมากนะครับผมต่อมาจะเป็นในส่วนของ creeper ใช่หรือเปล่าเพราะผมเห็นคำว่า creeper อยู่นะฮะปุ๊บอุ้ย ก็ปกตินะ มันก็ไม่มีอะไร แต่ว่ามันจะ drop ในส่วนของอะไรเนี่ย มันเหมือน diamond แต่ว่าไม่ใช่ diamond นะอะไรไม่รู้ แล้วก็จะมีแครอทนะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของหมาป่าใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่นะหมาป่า อุ้ยอุ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> นี่ตัวอะไรเนี่ย คือจะเป็นในส่วนของ Enderman ก็ไม่ใช่นะผม แล้วมีมันขามันก็แปลกๆด้วยคุณผู้ชมเฮ้ย ดูซิว่าตัวนี้จะ drop อะไรให้เรานะฮะ โอ้โห ไปไกลมาก drop อะไร drop อะไร drop อะไรไหม ไม่ drop คุณผู้ชม โอ้โห ถือว่าเป็นตัวที่ฆ่ายากมาก แล้วก็ไม่ drop อะไรให้เราเลยนะผม เสียแรงเปล่ามากคุณผู้ชม นะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของ feather คืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม อุ้ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย มันเหมือนผีหัวขาดมากเลยคุณผู้ชม แต่ว่านี่คือมันจะมีคอมาให้เราด้วยนั่นเองนะครับผม อุ้ย เวน ดาบหายไปไหน เมื่อกี้ผมคิดว่าดาบมันคงไม่พัง เฮ้ย คุณผู้ชมเราไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้นะครับผม หรือว่าต้องใช้ อ๋อ มันจะมีดาบของมันด้วยนะฮะ แต่ดาบอันนี้มันไม่มีวิธีการคราฟให้ผมเลยไม่ได้สนใจมันนะครับผม ไม่นึกว่าเราต้องเอามาใช้ตีในที่นี้ด้วยนะครับผม เอ้า มันก็หายเหมือนกันอะ เวน คือเราต้องรีบตีใช่ไหม เอ้า หายอีก <laughs> เฮ้ย อย่าหนี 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 นะผม โอเค ก็จะ drop มาในส่วนของ ดาบ ประกายสี <laughs> มันประกายมากนะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดดูในช่องนี้คือเหมือนแบบมันมีแสงจ้ามาก แล้วก็ในส่วนของดาบ diamond นั่นเองนะผม อ๋อ มันจะเป็นในรูปแบบเหมือนกับว่า พอเวลาเราตีมันไปเนี่ยนะผม ก็คือมันเหมือนว่ามันจะดูดของเราไปใช่ไหมครับคุณผู้ชม แล้วพอเราทำการฆ่ามันเสร็จปุ๊บเนี่ย ของที่มันดูดไปเนี่ย มันก็จะกลับคืนมานั่นเองนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นในรูปแบบนี้นะผม ต่อมานี้จะเป็นในส่วนของ golem golem สีแดงแป๊ดเชียวเลยนะผม ถือว่าใช้ไรมากนะฮะ โอเค นะผม จะ drop อะไรมั่งเนี่ย จะ drop ในส่วนของ iron นะผม 4 ก้อน แล้วก็จะมีดอกไม้มาให้เราด้วยนั่นเองนะผม แหม golem เขาเป็นคนรักดอกไม้นะครับผม โอเค แล้วก็ให้เขาไป อันนี้ก็จะเป็น golem เหมือนกัน แต่จะเป็นในรูปแบบของ snow นั่นเองนะผม อันนี้ golem เหรอเนี่ย นี่คือทีเดียวตายเนี่ย นะผม สิ่งที่เราได้มาก็จะเป็นในส่วนของ snowball นะผม 7 ลูกด้วยกันนั่นเองนะฮะ โอเค ไหนดูซิว่าเหลืออีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะผม นั่นคือในส่วนของ iron golem นั่นเองนะผมก็จะเป็นเหมือน golem ปกตินะ อันนี้ หรือว่ามันไม่ได้อยู่ในแบบแผง แต่ว่าผมหยิบมาเองว่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ว่าเราหยิบมาแล้ว โอ้โห ได้ iron เยอะเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับเจ้า mod ตัวนี้ก็จะเป็นในรูปแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ซึ่งจะมี 2 ตัวที่เป็นตัวเด่นก็คือมันจะทำการ drop มาให้นั่นเองนะผมในส่วนของซอมบี้ไม้แล้วก็ตัวแมงป่องนั่นเองนะครับผมซึ่ง mod ตัวนี้สามารถทำการดาวน์โหลดได้นะผมซึ่งเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างใต้ description ไว้ให้นะผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็ mod ตัวนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้นั่นเองนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบ mod ตัวนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมติดตามและกด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจให้ผมในการติดตามคลิปใหม่ๆเราด้วยนั่นเอง ก็วันนี้ VictoryCast ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ